มปัจจยะอุตุชกราบเนี่ย คืออวัยวะต่างๆที่อยู่ในร่างกายมีผมขนเล็บฟันหนัง คืออาการสามสิบสองเนี่ย ล้วนแต่เกิดจากอุตุ คือกรรมชะ กรรมปัจจยะอุตุชรูป จิตตปัจจยะอุตุชรูป อุตุปัจจยะอุตุชรูปอาหารปัจจยะอุตุชรูป จะชัดเจนก็ต่อเมื่อว่าสัตว์นั้นตายลง เพราะว่า กรรมชรูปดับ จิตตชรูปดับ อาหารชรูปดับ ที่เหลือนั่นเป็น อุตุชรูป คือรูปที่เกิดจากอุตุ มีกรรมเป็น มีกรรมเป็นสมุฏฐานมีจิตเป็นอุตุมีอาหาร แต่เทวดา ไม่มี ดับเลย พรหม พรหมก็มีกรรมชรูปจิตตชรูปแล้วก็อุตุชรูป รูปสามรูปนี้เนี่ยต้องจับประเด็นให้ได้นะ อ่า รูปที่เกิดจากกรรม กรรมที่ทำให้รูปเกิด และ รูปที่เกิดจาก กรรมชรูปอีกทีนึง รูปที่เกิดจากอุตุ มีกรรมเป็นสมุฏฐานเรียกว่า กรรมปัจจยะรูป จิตตปัจจยะอุตุชรูป อุตุปัจจยะอุตุชรูป อาหารปัจจยะ อาหารปัจจยะรูป เข้าใจไหมพี่เจี๊ยบเข้าใจไหม
ค่ะ
อุตุ
อุตุคือความเย็นความร้อน
อุตุอุตุอุตุ
เหมือนกับสิ่งที่มันมีชีวิตทั้งหมดอ่ะ เป็นอุตุปัจจยะอุตุชรูป รูปที่เกิดจากอุตุมีอุตุเป็นสมุฏฐาน สิ่งไม่ชีวิตจะเรียกต้นไม้ ภูเขาแผ่นดินน้ำ ไฟลมอะไร นั่นน่ะ อุตุปัจจยะอุตุชรูป คือรูปที่เกิดจากอุตุมีอุตุเป็นสมุฏฐาน แผ่นดินต้องมีอุตุที่รูปหนาแน่นมีอะไรปฐวีอาโปเตโชวายโย อ่าตัวเตโชอ่ะ ปฐวีอาเตโชอ่ะ เตโชนั่นน่ะ เตโชเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นปัจจัยให้เกิดต่อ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  รูปเรียนเรื่องรูปอยู่ก็โอ้ย แต่เราอ่ะต้องแยกออกนะว่าเช่นแก้ว ถูกสมมุติหรือยังว่าเป็นแก้ว ไอ้เล้ง เป็นอุตุไหมแก้วเป็นรูปไหม
เป็นรูป
เป็นรูป เห็นไหม แต่สมมุติว่าเป็นแก้วใช่ไหม แก้วในแต่ละชาติในศาสนาก็ต่างกันอีกภาษาจีนว่าไงแก้ว โอ้
ครับ
อาจารย์ อะไรนะคะ
แก้วภาษาจีนว่าไง
แก้วเหรอ
เนี่ยอยากจะย้ำตรง เอ่อ อุตุชรูปกี่อย่างเนี่ย นั่นนะ เอ่อเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดว่า อันนั้นน่ะรูปรูปเป็นปัจจัยให้รูปนะ อ่า รูปเป็นปัจจัยให้รูป ส่วนนามเป็นปัจจัยให้รูปก็ กรรมที่ดับไปแล้ว กรรมที่ดับไปแล้วเป็นปัจจัยให้ กรรมชรูปเกิด ตรงนี้อาจจะจำขนาดไหนเจี๊ยบเอ้ย เจี๊ยบคิดทันไหม
ค่ะอาจารย์
กรรมยี่สิบห้า ทำให้รูปเกิดขึ้นมารูปที่เกิดจากกรรม คือกรรมชรูปสิบแปดอ่ะ จะเหลือเชื่อไหมอ่ะ มันมันมองไม่เห็นต้นเห็นปลายเพราะกรรมเป็นนามที่ดับไปแล้วใช่ไหม แต่รูปที่ตั้งขึ้นเนี่ยมันเป็นรูปที่เกิดจากกรรมอ่ะ เหมือนกับว่า จิต โลภะจิต โลภะจิตเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้จิตตชรูป พูดออกมา อันนี้ยังใกล้นะ เหตุใกล้นะ เหมือนว่าเราอยากจะทานน้ำแข็งก๋วยเตี๋ยวแต่เรา ขอขอน้ำแข็งแก้วนึงนี้ เนี่ย ไอ้นามอยากจะกินน้ำโลภะอยากจะกินน้ำแข็งแล้วก็บอกออกไปว่าเราอยากจะกินน้ำแข็ง นี่ใกล้สุดแล้ว ส่วนกรรมที่บุคคลทำแล้วในแสนโกฏิกัปมันเป็นปัจจัยในบัดนี้ได้ อันนี้สิ เป็นเรื่องที่ ที่จะต้องศึกษากันให้ดีเลยนะถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อนี่มันไปกันไกลเลยนะ อืม ต้องเอาหลักพระรัตนตรัยเข้ามาเป็นหลักเนี่ย กรรม กรรมคือตัวเจตนา ตัวเจตนา ที่ที่มุ่งมั่น กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ส่วนอาหาร พอทานเข้าไปแล้วรู้สึกมีกำลัง ใช่ไหมอาหารแล้วชลูกก็เกิดแล้ว รู้สึกสบายตัว ทานเข้าคำสองคำรู้สึกสดชื่น นั่นแหละอาหารแล้วชลูกเกิดแล้ว อุตุ อุตุก็เราได้อากาศ ดี เราก็รู้สึกสดชื่น รู้สึก แข็งแกร่งขึ้น นะ อันนี้เราต้องไป หาบทวิเคราะห์แล้วก็ ทำความเข้าใจให้ดี เพราะว่า จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ ไม่มีที่เรียนอ่ะ ไม่มีที่เรียนรู้มากไปกว่าพุทธศาสนาละ เราเราเรียนทางโลกด้วย แล้วก็เรียนทางธรรมด้วย ไม่ให้ขัดแย้งกัน เรียนทางโลกเพื่อเพื่อเป็นไปในวัฏฏะ แต่ถ้าคนฉลาด ก็หาทรัพย์ทางโลกได้แล้วก็ มาเจอจุนทางธรรม เพื่อพ้นทุกข์ไป ก็แก้ทุกข์กันไปเนี่ยมันก็แก้ทุกข์แหละ เวลาหิวเห็นไหมทานอาหารก็ต้องแก้ทุกข์ อาบน้ำร้อนก็ไปอาบน้ำแก้ทุกข์ เห็นไหม เนี่ยก็ มันจะต้องแก้ทุกข์กันไปอย่างเงี้ย จนกว่า บารมีจะบริบูรณ์ เบื่อหน่ายคลายกำหนัด แล้วก็หลุดพ้น เอ่อ พุทธพระพุทธเจ้า ก่อนจะมาตรัสรู้เนี่ย บำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์มาเสียสงไขยแสนมหากัป พอตรัสรู้พระเจ้าแล้วเนี่ยทำหน้าที่ของพระเจ้าอยู่สี่สิบห้าพรรษาเอง คุ้มกันไหม
คุ้มครับ
เสียสงไขยแสนมหากัป ถูกพยากรณ์ ก่อนหน้านั้นอิโลโคเคไป
เก้ากับเก้ากับเจ็ด
อ่าไล่ไปเลย อ่าคิดในใจ เปล่งวาจา เออนั่นน่ะ
สงสัย
เออนั่นน่ะ เออ นี่ เออ จากนั้นก็
สิบห้าสิบห้าปีแต่ว่าตก
ท้อ ท้อถอยไหม เจี๊ยบ ถ้าท้อถอยไปตั้งหลักหนึ่งรับหนึ่งใบเลยนะ
ไม่ท้อไม่ท้อต่อ ติดเชือก
ก็ติด ติดเชือกนั่น อันนี้อันโน้นอันนี้ เดี๋ยวจะช่วยคนนู้นเดี๋ยวจะ สงสารคนนี้
เป็นอย่างนั้นจริง
แต่เราจะต้อง เออ เราจะต้องพิจารณาด้วย ช่วยด้วยบุญ ไม่ได้ช่วยด้วยบาป เออ ช่วยด้วยบุญ บุญช่วยได้ก็ช่วยไป เออ อ้าวต่อไป ดู จิตตจักราบ จิตตจักราบ รูปกาบที่เกิดจากจิต ทั้งหมดมีกี่รูปอ่ะ ทั้งหมดมี สิบสี่รูป
สิบสี่รูป
จริงๆแล้วสิบห้าน่ะ แต่ว่า ปริเฉทรูปหนึ่ง มีอะไรบ้างอวินิโพครูปแปด สัทธะหนึ่งวิญญัตหนึ่ง วจีวิญญัตสัต วิการูปสาม
รอรอ
นั่นแหละรวมแล้ว แต่กายวิญญัตกับวจีวิญญัตเนี่ย นักศึกษาจะต้อง สังเกต อยู่กับเราตลอดเลยนะ เพราะเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานอย่างเดียว ส่วนที่เหลือนั่นนะเกิดจากสมุฏฐาน อย่างอื่นก็ได้ กายวิญญัตวจีวิญญัตอ่ะ อันไหนที่แน่นอนไม่แน่นอน สังเกตดูนะ ถ้ารูปใดหรือกราบใด มีวิการูปสามข้อประกอบก็จะรู้สึก เบาอ่อนควรคล่องแคล่ว เบาอ่อนควรคล่องแคล่ว จิตตชรูป รูปที่เกิดจากจิต จิตที่ทำให้รูปเกิด มีรายละเอียดมากตรงนี้ ไปดูรายละเอียด อุตุชรูป คือรูปที่เกิดจากอุตุ เริ่มเกิดตั้งแต่ตอนไหนอุตุชรูป นู่นตั้งแต่ฐีติขณะของปฏิสนธิจิตนั่น อยู่ในครรภ์นั่น เจ้าลูก อุตุชรูปรูปที่เกิดจากอุตุมีเท่าไหร่อ่ะ สิบสอง จริงๆแล้วสิบสาม ตัวเลขสิบแปดสิบห้าสิบสาม สิบสอง ตัวเลข ตัวเลขของรูปทั้งหลาย แต่ก็อยู่รูป ทั้งหมดอะไม่หนีจากรูป แจกออก เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันไม่ถูกว่า เจี๊ยบเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบ สุทัศน์กราบ อุตุชกราบที่อยู่ภายนอก สุทัศน์กราบ
สุทัศน์กราบ
ได้แก่
วัตถุสิ่งของต่างๆที่อยู่ในโลกนี้และภูเขาต้นไม้แม่น้ำไฟลมพระอาทิตย์พระจันทร์ดาวแสงสว่างเงาเป็นต้น
เนี่ย อันนี้เป็นกาบที่มีจำนวนรูป แปด สุทัศน์กราบ ดูดิรูปแปดใช่ไหม แต่รูปแปดหนาแน่นมากก็เรียกแผ่นดิน มีต้นไม้มีน้ำมีอะไรเนี่ย ภูเขาต้นไม้ เงา รู้จักเงาไหมเฮเลน
เงา
เงา เงามืด เงาอ่ะไม่รู้ว่าเป็นไงเงา
เงามันอยู่ใน ส่วนที่มืด
เงาถ้าเปรียบเป็น
เอาเงา
รูปรูป
เงายังมีรูปแปดรูปเลยนะเฮเลนนะ เงาเฉยๆนะ อ่าเงาต้นไม้เงาอะไรไม่รู้เงานี่เกิดจากแสงสว่าง มา เกิดเป็นเงา เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ เฮ้ยเงานี่น่ากลัวเว้ย เออ เรากลัวเงาหรือเงากลัวเราเฮเลน
เรา
เอาชาติมาชาติมาชาติไปได้ พิธรรมพิธรรม
แสงสว่างเนี่ย แสงสว่างแสงแดดเนี่ยแสงแดดที่เห็นอยู่เนี่ยมันมีรูปแปดรูปเลยนะสุทัศน์ตะกลาบหมายถึงกลาบที่มีจำนวนรูปแปดได้แก่วินิโภครูปแปดโดยเฉพาะ ไฟแม่น้ำลม พระอาทิตย์พระจันทร์ดาว แล้วที่บอกว่า อุทิศบุญให้กับพระอาทิตย์พระจันทร์อะไร มันไปได้นะ แต่ถ้าพูดถึงว่าเทวดา ที่ทำหน้าที่อยู่ในพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยเอออีกเรื่องหนึ่งนะ
พระอาทิตย์มาอนุโมทนา
เราเรียนอภิธรรมแล้วเราต้องแยกให้ออกนะ ว่าเออเออเป็นเป็นเทวดาที่อยู่ในเออ แล้ว แม่นางธรณีเนี่ยบีบมวยผมน่ะเป็นอะไรเฮเล้ง
แม่ธรณี
เป็นลูก
ฮะ
เป็นเทวดา
เป็นลูกมันจะมาบีบมวยผมได้ยังไง เดี๋ยวก็จะไปไหว้พญานาคกันอีกแล้วนี่
เป็นนาคให้โชค
เรียนอภิธรรมเนี่ยรับรองแล้วสิ่งลี้ลับไม่มีกันแล้วกันละ แยกออกหมดแหละ แต่ถ้ายังไม่แยกก็แสดงว่า ยังเข้าไม่ถึงอภิธรรมนะ แยกออกหมดเลยนะ เฮเลน
บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นั่น
อ่ะ มาแล้ว
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ว่า ไม่ได้ลบหลู่ และไม่ได้ดูหมิ่น
แต่ไม่เชื่อ
ว่า สิ่งนั้นมันเป็นรูปมันไม่สามารถจะมาทำอะไรได้
แต่หนูก็ไม่เคยไปกับเขาสักทีนะ
ไม่ลบหลู่
ที่ไปพญานาคอะไรกันนะ
อ้าวบ้องไฟพญานาคเคยเห็นไหมล่ะ
ไม่เคยไปดูไปเห็นอะไรเลยหนูไม่
เห็นครับ
ไปเลย
แต่ไม่รู้ว่าแสงอะไรขึ้นมาเยอะ
ไม่เคย
เคยไปดูสมัยนั้นไปเที่ยว
หนูไม่รู้ว่าเขาส่งบั้งไฟขึ้นไปเพื่ออะไร
อ่า ไฟพญานาค แต่เราก็ไม่ได้ไป
ก็เลยนั่นกันนะ
แต่ว่า
ว่ามี
อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนพูดเนี่ยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใครเป็นคนพูด
ก็เยอะเลยครับพูด
ใครเป็นคนพูดคนแรกอยากจะถามเหลือเกิน
เขาชอบพูดกัน
อ่า
น่าจะ
ไอคนที่ลบหลู่ดูหมิ่นเนี่ยเขาจะเป็นจะมีโทษของเขาเองไหมหรือหรือหรือคนบอก ไอคนลบหลู่ดูหมิ่นเนี่ยจะจะมีโทษเองหรือว่าหรือว่า
มันจะไปมันมันจะได้รับโทษยังไง
หรือว่าคน คำพูดนี้บอกเขาสงสารเขาว่ามีมีตัวเองมีความรู้แค่ไหนแหละบอกว่าถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อย่างศาสนาอื่นที่เขาไม่ไม่ไม่นับถือพุทธศาสนาเราเขาลบหลู่ เขาดูหมิ่นพวกเราได้ไหมอ่ะ ฝรั่ง นั่งบนคอพระพุทธรูปถ่ายรูปกันอยู่ มันลบหลู่ดูหมิ่นเขาไหม
เขามองเป็นศิลปะศิลปะ เขาก็ยังมองว่า
ไม่ได้มองเป็นรูปเคารพ
ครับ
แต่เราอ่ะ
สวยดีสวยดี
มีรูปเคารพอ่า
สวยดี
มีสวยมี จินตนาการออกมาด้วยอะไรต่อไม่อะไรมี มีมีมีศิลปะอะไร มากมาย
เราเห็นนั้นแล้วเราตกเราตก
อ่า
เป็นกุศล
กุศลดิ แต่นั้นเราก็ต้องปรับปรุงของเรา
ไปยังศาสนาอื่น
ที่ไหนอ่ะ เฮเลน ที่ ที่ถล่ม พระใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
อะไรนะ
ที่ถล่มพระใหญ่ที่สุดในโลกเราไปอ่ะ
เอ่อแอฟริกันแอฟริกัน
อวกาธิฐาน
อัฟกานิสถานอัฟกานิสถาน
ใช่ป่ะ
อัฟกานิสถาน
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อัฟกานิสถานเนี่ย
พระ ที่อยู่ในภูเขา
ใหญ่สุดอะว่างั้นเนี่ย
ภูเขา
มันมีรูปพระพุทธรูปยืนบาริยัน
เขาเรียกชื่อพระอะไร
คือของเรามีรูปเคารพอาตมาที่อาตมาพาโยมเดินจงกรมแล้วก็ ไปยืนอยู่ที่ต้นโพเนี่ย ให้เกิดความสังเวชสลดใจและลึกถึงว่า ในปางก่อนในอดีตเนี่ย ท่านอาศัย เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระมหาบุรุษเนี่ย อาศัยควงไม้โพ หรือป่าชาติต้นไม้ต้นเนี้ยแล้วก็ตรัสรู้ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ใครสามารถจะเข้าถึงได้บ้าง ให้ไปยืนพิจารณาอย่างนี้ ไม่ได้ไปนั่งไหว้ต้นโพประงกประงก อยู่ เราเนี่ยขอร้องว่าเออขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาล เออ บันดาลให้เรา บันดาลให้เราเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ ก็เป็นคำพูด ที่เหมือนกับจะเป็นแรงจูงใจไหมล่ะเจี๊ยบ บอกว่าเออ ลูกเอ้ยตั้งอกตั้งใจเรียนนะลูกนะจะได้ เออพ่อแม่ก็ เออมีทรัพย์ให้เนี่ยหนูเรียนเอานะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะอะไรเงี้ย
เจ้าคนนายคน
เออ พ่อแม่ก็พ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้วจะมาปกปักคุ้มครองเรายังไงอ่ะ ก็มีมหากุศล มหากุศลจิตหมายความว่ายังไงไอ้เล้ง
มหากุศลจิตหมายความว่าจิตที่ไม่มีโทษ ให้ผลเป็นความสุข ได้ให้ผลได้มากกว่าตน ทั้งเป็นบาทเบื้องต้นของฌานอภิญญามรรคผล
ไม่ไม่ได้ยินพูดไป
เออ ถ้ามีมหากุศลอยู่มันจะมีทุกข์ไหม
ไม่มี
ถ้ามหากุศลให้ผลอยู่ไม่มีทุกข์ แต่ถ้ามหากุศลเว้นวรรคอกุศลให้ผลก็มี
ทุกข์
มีทุกข์เนี่ย ในส่วนนี้เราจะต้องทำความเข้าใจอ้าวต่อไปสอง สอง
สองสัทธนวกา
พระ หมาย
ได้แก่ลมพัด
พัดลม
เสียงฟ้าร้อง เสียงน้ำไหล เสียงรถ เรือ ระฆัง เหล่านี้เป็นต้น
อย่างเสียงที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเป็นชื่อว่าสัทธนวากาศไหม
สัทธนวกา
ผ่านเข้าเครื่องอ่ะ ฮะ ผ่านเข้าเครื่องแล้วนะพี่เล้ง เป็นอุตุแล้วนะนี่นะ จะบอกว่า มีอุตุเป็นสมุฏฐานแล้วเนี่ย จากคือการกองไปเข้าโสตวิญญาณเราได้ยินกระทบหูเราเนี่ย เหมือนเหมือนสัญญาณ ที่ส่งมาจาก ดาวเทียม มีอะไรเป็นสมุฏฐานน่ะ มีจิตหรือมีอุตุเป็นสมุฏฐานอ่ะ ลองวิเคราะห์ดิ ถ้ามีจิตเป็นสมุฏฐานต้องมี กายวิญญัตกับวจีวิญญัต แต่ถ้าผ่านเข้าเครื่องเนี่ย เอาแล้วนะ ถูกปรุงแต่งด้วยเครื่องเขาแล้วนะ เหมือนหัวโหล นะ มันออกออกตรงเนี้ยไปหาตรงนั้นอ่ะ ใช่แต่จากเสียงเนี้ยไปหาเราเนี่ยไม่ใช่แล้วอ่ะ เออวิเคราะห์ให้ดีนะ
เป็นอุตุ
ที่เราฟังฟังใน
เป็นเป็นเป็นอุตุ
ใช่นั่นแหละ อุตุเลย อุตุปริยอุตุรูปดิ รูปที่เกิดจากอุตุที่อุตุเป็นสมุฏฐานเนี่ย ถ้าไม่มีการ เกี่ยวกับเครื่องเหล่านี้ จะมาถึงเราได้ไง กายวิญญัตวจีวิญญัตอ่ะ
นี่อยู่แค่ตรงตรง ตรงเสียงตรงปาก
ฮะ เสียงพัดลมเสียงฟ้าร้องเสียง น้ำไหล เออ เสียงรถเสียงเรือ เสียงระฆัง ดังเป้งเป้ง นะ ตีระฆัง ดัง นวกะ อันนี้เป็น รูปภายนอก รูปภายนอก ดูอาหารราชรูปที่ รูปที่เกิดจากอาหาร สมัยเรานี่ ดูนะ พอทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้ากินแล้วมันร่างกายไม่กระปี้กระเป๋าก็ เป็นสุทัศน์ สุทัศน์ตกราบ แต่ถ้ากินแล้วเบาอ่อนควรสนุกสนาน ละหูตาที่เอกาทัตตกราบ อาหารราชรูปเกิดขึ้นกับเราขนาด สัปดาห์ที่สองสาม เราได้ กินอาหารจากแม่ เออ นี่ รูปเหล่านี้ต้องดูให้ดีนะ อ้าวต่อไป ไปดูหมวดที่ห้ารูปประวัติกรรมใน คาถานี้สำคัญเลย อ่า